เปิดภาพครอบครัวที่อบอุ่นค่ะปีเตอร์และพลอยหลังจากหย่ากันไป ห้า ปี ไม่คิดแต่งงานใหม่หลังจากหย่าไป ห้า ปี ภาพความอบอุ่นของพลอยปีเตอร์หลังร่วมเฟรมกันอีกครั้งเพื่อลูกค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สะท้อนวงการมากๆเลยละค่ะ ประกาศคบกันแต่งงานและเลิกลา ต้องกลายเป็นประเด็นที่ร้อนฉ่าให้ติดตามกันทั่วสำหรับกรณีความรักของปีเตอร์คอปและพลอยพลอยพันธ์ที่ตอนรักและประกาศแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่พลอยคลอดลูกคนที่สองอย่างน้องภูมาได้ไม่นานสาวพลอยเองกลับมาประกาศตามหาสามีจนเป็นเรื่องราวใหญ่โต แต่ก็ถึงประกาศหาตัวสามีอย่างปีเตอร์ก็ไม่กลับบ้านนะคะ หรือว่าถ้าหากกลับมาเนี่ยจะมาในวันที่สาวพลอยไม่อยู่บ้านเพื่อที่จะมาเจอลูก ซึ่งชาวเน็ตก็พากันตั้งข้อสันนิษฐานไปต่างๆนานาว่าปีเตอร์น่าจะไปอยู่กับสาวอื่น และในวันต่อมาแหล่งข่าวคนใกล้ชิดทั้งคู่ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ปีเตอร์และพลอยจดทะเบียนหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยสิ้นสุดสถานะการเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายค่ะเลยหลังจากที่ทั้งคู่จดทะเบียนหย่ากันไปได้สองเดือน เมื่ออดีตภรรยาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตเข้าสู่โหมดเดิม ติดต่อปีเตอร์ไม่ได้ และเธอต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย อยู่คนเดียวและหลายเรื่องเองก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัว อยากให้อดีตสามีคิดถึงลูกมากกว่านี้ ปีเตอร์เองก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสื่อข่าวค่ะ เปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระบุว่าอันนี้ตนก็งงตอนอ่านข่าวเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้คุยกันในไลน์อยู่นะครับถ้าจะคุยกับตนก็โทรมาก็ได้ จริงๆแล้วเราก็สื่อสารกันอยู่ในไลน์ตลอด โทรมาทีไรถ้าตนไม่ว่างตนก็โทรกลับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตนก็ให้ทุกบาทเท่าที่จะให้ได้ เขาก็ได้สิ่งที่เขาเรียกร้องไปทุกอย่างแล้วนะครับ ที่เขาเรียกร้องจากผมไป แหมเรียกได้ว่ากับล่าสุดนี้ ขอคลายความรู้สึกทั้งหมดค่ะ พาทุกท่านมาชมภาพล่าสุดนี้ ที่ทั้งคู่เองได้ถ่ายภาพกันร่วมเฟรม พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวเพื่อลูกๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวสามีค่ะว่าตบท้ายด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ยอมยิ้ม แหมเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นจริงๆล่ะค่ะ